ทำลายคลังน้ำมันซะก่อนให้อิหร่านไม่มีน้ำมันใช้ซึ่งเป็นไปได้ยากครับอิหร่านเป็นประเทศที่มีน้ำมันสำรองเป็นอันดับ4ของโลกแล้วลูกค้าคนสำคัญก็คือจีนแต่สิ่งที่ทำลายได้เนี่ยมันทำลายรายได้ต้องคุยกันเองครับว่าเรื่องนี้อยากให้ยืดเยื้อหรือให้จบเร็วจบเร็วก็ต้องไม่สนับสนุนทั้งสองฝ่ายก็จะจบเร็วเพราะว่าขาดยุทธปัจจัยแต่ถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างมีคนหนุนก็รบกันยาวแน่นอนอเมริกาเนี่ยก็คงเข้าไปช่วยอิสราเอลแน่เพราะการเมืองอเมริกันเนี่ยใช้เงินของชาวยิวเยอะมากผมไม่คิดนะว่าจีนจะทิ้งอิหร่านแต่ผมก็ไม่อยากเห็นนะการเข้าไปยึดประเทศอิหร่านเหมือนกับที่ทำกับอิรักคือมันแย่ลงครับอเมริกันเข้าไปยึดแล้วเนี่ยแต่อเมริกันเข้าไป
อืม
reform ไม่ได้เลยชนะแต่ชนะบนความล้มเหลวอ่ะ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับหม่อมกรครับ
สวัสดีครับ
หม่อมกรครับวันนี้เรามีเรื่องที่อยากจะให้หม่อมกรช่วยวิเคราะห์นี่คือว่าสงครามอิสราเอลกับอิหร่านนี่มันดังไปทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยเปิดใน YouTube เนี่ยโหเป็นคลิปเป็นมหาศาล ในความเห็นของหม่อมกรเนี่ยหม่อมกรอยู่ฝั่งไหนผมไม่รู้แต่ว่าเราก็อยากจะเชียร์คนที่เขาโดนลุกรานเนาะ นั้นอิหร่านโดนอิสราเอลลุกรานนี่เพราะเหตุผลอะไรครับหม่อมกรลองวิเคราะห์ตรงนี้นิดนึงครับ
อิสราเอลใช้คำว่า preemptive strike หมายถึงว่าเป็นการป้องกันตนเอง ลุกรานแบบป้องกันตนเองก็คือขอลงมือก่อนเลยเพราะว่าเกรงว่า ทางอิหร่านจะทำอาวุธนิวเคลียร์สำเร็จ อันนี้คือเหตุผลที่เขาใช้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีอาวุธนิวเคลียร์จริงๆก็คืออิสราเอลนั่นเองนะครับจริงๆอิสราเอลเนี่ย ก็หลังสงครามโลกเนี่ยพยายามทำอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมา แล้วนานาชาติเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้อิสราเอลจะมีนิวเคลียร์ไม่ได้อิสราเอลก็แอบทำไปเรื่อยครับ แล้วก็มีหน่วยงานนานาชาติเข้าไปตรวจ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรวจแบบหลิ่วตาข้างหนึ่งหรือเปล่านะตรวจแล้วก็ไม่เจอจนอิสราเอลทำสำเร็จอ่ะ ก็จะบอกอิสราเอลก็บอกว่าทำเพื่อป้องกันตนเองเพราะว่าอยู่รอบล้อมไปด้วยศัตรูทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำหัวรบนิวเคลียร์ตอนนี้อิสราเอลมีหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยผมว่าประมาณ100ลูกบวกลบ ซึ่งอิหร่านเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายสำหรับตัวเขาเองนะเขาก็ทำโครงการนิวเคลียร์ขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าอยู่ใกล้กับอิสราเอลไม่ไกลมาก ก็ได้ทำทีนี้พอถึงอิหร่านทำเนี่ยถ้าทำแล้วเนี่ยเสร็จเนี่ยมันก็จะเกิดดุลยภาพขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าต่างคนต่างมีผมคิดว่าถ้ามีต่างคนต่างมีโอกาสรบมันน้อยลง แต่พอมันไม่มีนี่แหละคนหนึ่งไม่มีคนหนึ่งมีเนี่ยมันจึงเกิดสงครามขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งอิหร่านเนี่ยพัฒนาจนใกล้สำเร็จเข้าไปเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันทำให้อิสราเอลก็เลยทำการบุกแล้วก็ยิงขีปนาวุธเข้าไปนะครับ โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งอะไรล่วงหน้าเลยนะถล่มไปเลยแล้วก็ตอนแรกก็บอกว่าถล่มเรื่องของไอ้ส่วนที่เป็นการพัฒนานิวเคลียร์แล้วก็การทหาร แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนหลังมาทำลายไอ้คลังน้ำมันด้วยเพราะอะไรรู้ไหมครับให้เหตุผลว่าต้องการจะครองน่านฟ้าของอิหร่านทั้งหมด ซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ ความหมายก็คือว่าต้องบอกอิหร่านเนี่ยมีพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศไทยเนี่ยประมาณ3เท่า ใหญ่มากนะครับ อิหร่านใหญ่มาก แล้วก็ขนานไปกับซาอุดิอาระเบียใหญ่มากเลย การไปครองน่านฟ้าอิหร่านได้นะไม่ใช่เรื่องง่ายนัก แต่ว่าเขาก็เลยทำลายคลังน้ำมันซะก่อนให้อิหร่านไม่มีน้ำมันใช้ ซึ่งเป็นไปได้ยากครับ อิหร่านเป็นประเทศที่มีน้ำมันสำรองเป็นอันดับ4ของโลก แล้วก็ผลิตน้ำมันอันดับประมาณอันดับ4ของโลก แล้วลูกค้าคนสำคัญก็คือจีน แต่สิ่งที่ทำลายได้เนี่ย มันทำลายรายได้ของอิหร่าน เพราะลูกค้าจะเอาน้ำมันไปขายจีนเนี่ยมันไม่มีน้ำมันอ่ะมันโดนทำลายหรืออะไรก็ตามมันก็ทำให้การขายน้ำมันเนี่ยชะงักได้เหมือนกัน ชะงักเรื่องรายได้ แต่ว่าทำให้เขาไม่มีน้ำมันใช้ ผมว่าไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่มีน้ำมันอยู่แล้ว จริงๆอิสราเอลต่างหากที่ไม่มีน้ำมันใช้ ดังนั้นอิสราเอลเนี่ยก็ต้องมีพันธมิตรนะครับที่เป็นตะวันตกนี่แหละที่จะต้อง supply สิ่งต่างๆให้อิสราเอลในการรบ ฉะนั้นจริงๆสงครามนี้เกิดไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีบุคคลที่3เกิดไม่ได้เลยสองประเทศรบเนี่ยจะรบกันยั่งยืนเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าอย่างอิสราเอลไม่มีทรัพยากรเพียงพออยู่แล้วเพราะเป็นประเทศเล็ก ดังนั้นต้องมีตะวันตกมหาอำนาจตะวันตกหนุนหลัง ดังนั้นสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นสงคราม กึ่งตัวแทนแหละครับ เพราะว่าถ้าไม่มีคนหนุนหลังมันจะรบกันไม่ได้นานอ่ะ เพราะหมดทรัพยากรด้วยกันทั้งสองฝ่าย ส่วนอิหร่านก็สิ่งที่ไม่มีก็ข้าวปลาอาหารไม่มีอยู่แล้ว ไม่พออยู่แล้วที่มีอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยสงครามจะยืดเยื้อก็ต่อเมื่อมีคนส่งยุทธปัจจัยให้ก็จะรบกันได้ยาวนานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆนานาชาติเนี่ยต้องคุยกันเองครับว่าเรื่องนี้อยากให้ยืดเยื้อหรือให้จบเร็ว จบเร็วก็ต้องไม่สนับสนุนทั้งสองฝ่ายก็จะจบเร็ว เพราะว่าขาดยุทธปัจจัย แต่ถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างมีคนหนุนก็รบกันยาวแน่นอนครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นครั้งที่เรามองเห็นนะว่าสงครามยุคสมัยใหม่ สงครามที่เป็นใช้จรวดเนี่ยนะครับ hypersonic อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นนี่คือสงครามยุคใหม่ละ ไม่ใช่เอาเครื่องบินไปบินทิ้งระเบิดกันแล้ว ยิงจรวดใส่กันเลยเนี่ยก็เป็นหน้าใหม่ของสงครามที่เรา ต้องรู้แล้วว่าต่อไปสงครามจะมาในรูปแบบนี้ครับ
ตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างจะล่อแหลมเนาะเพราะว่าถ้าสหรัฐอเมริกาเข้ามาร่วมสงครามก็หมายความว่ามันจะต้องมีการถล่มกันรุนแรงกว่านี้แต่อย่างที่หม่อมกรพูดก็คือคงจะยากเหมือนกันที่จะมาร่วมแต่ก็โอกาสก็เยอะพอสมควรต่ำครึ่งอ่ะโอกาสต่ำครึ่งอ่ะแต่ก็มีโอกาสนะคราวนี้อยากให้หม่อมกรวิเคราะห์ต่อไปว่าในเมื่อในกรณีอย่างเงี้ยรัสเซียกับจีนเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในเรื่องยุทธศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์ของตะวันออกกลางเขาก็เสียอิหร่านไปไม่ได้ถ้าอิหร่านโดนล้มหรือว่าเปลี่ยนระบบการปกครองใหม่หรือว่ามีส่วนในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรเสียอำดุลอำนาจไปเนี่ยจีนรัสเซียจะเสียหายฉะนั้นจีนรัสเซียควรจะมีบทบาทยังไงครับในงานนี้ครับเชิญครับ
ต้องบอกว่าการล้มอิหร่านเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ตอนนั้นเนี่ยคนที่เข้าไป ล้มประธานาธิบดีของอิหร่านเนี่ยก็คือหน่วย MI6 ของอังกฤษนะครับต้องบอกว่าอิหร่านเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็อิงอเมริกาแหละแล้วก็สุดท้ายก็มีการยึดอำนาจของประธานาธิบดีอิหร่านซึ่งเขามองว่าผลประโยชน์ในน้ำมันต่างๆเนี่ยมันไม่เป็นธรรมต้องเอากลับมาเป็นของคนอิหร่าน ซึ่งตอนนั้นก็มีการยึดบริษัทน้ำมันยึดแหล่งน้ำมันกลับคืนมาสู่ประเทศอิหร่าน ก็ทำให้ฝ่ายตะวันตกเนี่ยไม่พอใจนะครับมีปฏิบัติการลับไม่ว่าการก่อม็อบฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลอะไรต่างๆเพื่อล้มรัฐบาลสุดท้าย ก็จัดการด้วยหน่วยสืบราชการลับของอังกฤษก็จัดการไปเรียบร้อยนะครับก็เคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งวันนี้อิหร่านก็กลับลุกขึ้นมาอีกนะครับวันนี้ก็จะกลับเข้าไปประวัติศาสตร์เดิมครับก็กลับเข้าไปเปลี่ยนผู้นำอีกแล้วซึ่งเปลี่ยนผู้นำไปผมเชื่อว่าก็เปลี่ยนไม่ได้นานแล้วครับอิหร่านก็จะกลับไปเป็นแบบเดิมเพราะจริงๆเรื่องนี้มันเคยเกิดมาแล้วในยุคที่แย่งเรื่องน้ำมันกันและตะวันตกเนี่ยนะครับต้องกราบเรียนก่อนตะวันออกกลางทั้งหมดอาจารย์ไปดูดีๆเส้นพรมแดนมันมักเป็นเส้นตรงเยอะแยะไปหมดเลยเป็นเส้นตรงเพราะอะไรรู้ไหมครับมหาอำนาจขีดไว้ให้หมดครับมหาอำนาจตอนนั้นที่เข้าไปในเขาเรียกจักรวรรดิเปอร์เซียแล้วกันมีอังกฤษเข้าไปแน่ๆอังกฤษรัสเซียฝรั่งเศสทุกคนเข้าไปขีดเส้นหมดเลยครับในดินแดนเหล่านี้เพราะทุกคนเนี่ยรู้แล้วว่าน้ำมันเนี่ยสำคัญเข้าไปตักตวงน้ำมันก็บริษัทอังกฤษเลยครับและเป็นบริษัทที่รัฐบาลถือหุ้นใหญ่ซะด้วยนะครับแต่ก่อนนี่ก็คือ
ครับ ครับ
British Petroleum เนี่ยแหละก็เข้าไปวันนี้อเมริกาเนี่ยก็คงเข้าไปช่วยอิสราเอลแน่เพราะการเมืองอเมริกันเนี่ยใช้เงินของชาวยิวเยอะมากนะครับชาวยิวนี่ยิวอเมริกันที่รวยมากๆมหาเศรษฐีนี่ยิวซะเยอะเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางการเมืองเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ให้ทุนนักการเมืองสหรัฐเนี่ยก็น่าจะส่งสัญญาณแล้วล่ะว่าต้องช่วยอิสราเอลเพราะว่าอิสราเอลก็โดนหนักเหมือนกันดังนั้นก็เลยส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าไปแต่ว่าการที่สหรัฐจะเข้าไปเนี่ย ผมไม่คิดนะว่าจีนจะทิ้ง อิหร่าน เพราะจีนนี่คือลูกค้ารายใหญ่ที่ supply พลังงานให้กับจีนเพราะฉะนั้นอิหร่านเนี่ยเป็นอะไรที่ทางจีนทิ้งไม่ได้นะครับเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งที่สำคัญว่าทิ้งเพื่อนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นดังนั้นเองถ้าสหรัฐเข้ามาจีนก็คงต้องเข้ามาเหมือนกัน นะครับในการ supply เรื่องยุทธปัจจัยทั้งหลายให้กับทางอิหร่านแต่คงไม่ได้มาออกหน้ารบเองนะครับมันจะกลายเป็นสงครามตัวแทนซึ่งสิ่งที่มันอันตรายก็คือว่าจริงๆอิหร่านเนี่ยมันมีประเทศเขามีภูมิศาสตร์ที่คุมช่องแคบฮอร์มุสได้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นช่องแคบที่แคบมากนะครับความกว้างเพียง30กิโลเมตรแต่30กิโลเมตรเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เมื่อเรือน้ำมันมันต้องผ่านจุดนี้ทั้งหมดเลย เรือน้ำมันของทางแหล่งน้ำมันใหญ่ๆเนี่ยมันอยู่ในอ่าวเปอร์เซียทั้งนั้นของทุกชาติเลยนะครับของซาอุก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันดังนั้นมันต้องผ่านช่องแคบนี้ช่องแคบนี้ปิดง่ายเพราะมันแคบ นะครับมันเป็นอันตรายมากเลยว่าถ้าน้ำมันส่งมาไม่ได้ราคาน้ำมันก็ขึ้นอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลกระทบหมดเลยแล้วก็อาจจะมีคนแย้งผมว่าโอ้ยคนเขาใช้รถไฟฟ้ากันหมดแล้วรถไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าผลิตโดยปิโตรเลียมครับผลิตโดยก๊าซธรรมชาติก็คือปิโตรเลียมเนี่ยแหละและก๊าซหุงต้มเราก็เป็นปิโตรเลียมนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็เดือดร้อนอยู่ดีนะครับจะใช้รถไฟฟ้าแล้วก็เดือดร้อนในทางอ้อมอยู่ดีนั่นเองครับ
ยังใช้ไฟฟ้ายังไม่เยอะครับยังแค่ประมาณ 20% นั่นเองนะฮะฉะนั้นยังต้องใช้น้ำมันอีกเยอะผมก็อยากถามหม่อมกรต่อไปว่าเนี่ยมีข่าวว่าทักเกอร์คาร์สันนักข่าวชื่อดังได้มาให้สัมภาษณ์บอกว่าหากสหรัฐถูกดึงเข้าสงครามอิหร่านอาจจะเป็นจุดจบของจักรวรรดิอเมริกัน
ใช่ครับ
พูดง่ายๆว่าอเมริกันอย่ามายุ่งนะถ้าไปยุ่งนะคุณโดนซัดแน่แล้วก็อเมริกันเองก็จะสูญเสียเหมือนกับอัฟกานิสถานสูญเสียเหมือนเวียดนามอย่างเงี้ยเข้าไปยุ่งในสิ่งที่ไม่ควรจะยุ่งเนี่ยหม่อมกรเห็นว่าไงครับสหรัฐอเมริกาจะเจอปัญหาไหมครับถ้าเข้าไปยุ่งเนี่ย
คือรัฐบาลสหรัฐน่ะจะจนลง แต่บริษัทอาวุธอเมริกันจะรวยขึ้นอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับเวลาเกิดสงครามเนี่ยก็คือเอาเงินของผู้เสียภาษีอเมริกันเนี่ยแทนที่จะมาดูคนอเมริกันที่ไม่มีจะกินวันนี้นะที่คนที่อยู่ตามถนน homeless อะไรต่างๆมาดูแลประเทศตัวเองกลับต้องเอาเงินมาถมให้กับบริษัทอาวุธอเมริกันถูกไหมครับแล้วก็อาวุธนั้นน่ะส่งเข้าไปในสงครามเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าสุดท้ายรัฐบาลอเมริกันจะแย่ลงแต่บริษัทจะดีขึ้นอ่ะสมมุติอเมริกันชนะสงครามเข้าไปยึดแหล่งน้ำมันของอิหร่านได้จริงคนที่ได้รับสัมปทานหรือคนที่ไปเจาะน้ำมันเป็นใครครับรัฐบาลหรือเปล่าก็ไม่ใช่รัฐบาลอีกก็เป็นบริษัทอเมริกันอีกดังนั้นเนี่ยมันเป็นการย้ายเงินย้ายความมั่งมีที่ประชาชนเนี่ยจ่ายภาษีไปให้รัฐบาลเนี่ยเข้าไปอยู่ในบริษัทอเมริกันมันก็จะเป็นระบบที่เรียกว่ารวยกระจุกจนกระจายประเทศอเมริกาจะอ่อนแอลงแต่บริษัทอเมริกันก็จะมีสตางค์เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ต้องวางสมดุลดีๆนะครับว่าเรื่องนี้ควรจะยุ่งแค่ไหนความเข้าไปยุ่งแบบเต็มตัวหรือสุดตัวแบบเวียดนามเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคนอเมริกันคือคนที่เสียประโยชน์ครับแต่บริษัทอเมริกันคือคนที่ได้ประโยชน์
สุดท้ายครับอยากให้คำถามนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่า ขีปนาวุธโดรนไซเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยถล่มไปถล่มมาเนี่ยตอนปรากฏว่าในนี้เรารบกันเราไม่ได้เอาคนรบเลยฮะเราเอา
ครับ
สิ่งที่เรียกว่าไฮเทครบกันหม่อมกรมองสงครามขีปนาวุธ ยังไงครับมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ
แนวโน้มมันจะพัฒนาขึ้นมากครับต่อไปในขีปนาวุธมันจะต้องเร็วกว่าเสียงหลายเท่าตัวเพื่อให้การสกัดกั้นนั้นยากขึ้นมากตอนนี้มันไปเราต้องบอกว่าถ้ารัสเซียทำได้เนี่ยเกือบ9เท่า10เท่าของความเร็วเสียงแล้วซึ่งมันเป็นความเร็วที่สูงมากเกินกว่าที่อะไรจะไปสกัดได้พอเห็นนะมันก็ไม่ทันแล้วนะครับมันก็ลงแล้วแหละมันก็ไม่ทันและคราวนี้อิหร่านก็มีอาวุธใหม่ๆเข้ามาใช้ก็คือว่าอะไรที่เป็นหัวรบที่มันแตกเป็นย่อยๆได้ เมื่อยิงเข้ามาเนี่ยเมื่อ Iron Dome ใช่ไหมยิงขีปนาวุธขึ้นไปสกัด
ครับใช่ สกัดกัน
มันสกัดไม่อยู่ครับเพราะมันแตกออกเป็นลูกย่อยหลายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสกัดได้บางอันและไม่ได้บางอันมันก็เลยเริ่มมีความสูญเสียในอิสราเอลที่มากขึ้นเดิมเนี่ยมันไม่สกัดได้เกินกว่า
อืม อืม
90% นะครับวันนี้มันสกัดได้น้อยลงไปเยอะเลยเพราะว่ามันมีการพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่มากดังนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องอุตสาหกรรมพัฒนาประเทศผมอยากกลับมาพูดถึงประเทศไทยว่าเราต้องพัฒนาอุตสาหกรรมพัฒนาประเทศไม่ได้บอกว่าเราจะรบกับใครนะถ้าเราจะป้องปรามสงครามที่จะเกิดขึ้นกับเราจากประเทศเพื่อนบ้านรุกรานเนี่ยถ้าเรามีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ทันสมัยเขาจะไม่รบกับเราแน่นอนเพราะเรามี
อืม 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 อืม
supply ที่ไม่จำกัดดังนั้น
อืม
จะเห็นได้ว่าอิสราเอลเป็นประเทศที่เล็กกว่าไทยเยอะนะครับทรัพยากรน้อยกว่าเยอะแต่เขาก็พัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไปได้ไกล
อืม
อิหร่านก็เหมือนกันก็พัฒนาไปได้ไกลเหมือนกันดังนั้นประเทศที่มีภัยรอบด้านเนี่ยเขาจะก้าวไปได้ไกลกว่าและผมก็เชื่ออยู่อย่างนะประเทศเหล่านี้คอร์รัปชันจะไม่เยอะหรอกถ้ามันมัวแต่คอร์รัปชันกันมันจะทำไม่ได้ดังนั้นเองเนี่ยประเทศไทยต้องเปลี่ยนการคอร์รัปชันเอาเงินเหล่านั้นมาพัฒนาสิ่งเหล่านี้พัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศซักไม่งั้นเนี่ยประเทศจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับนอกจากนักการเมืองมากินประเทศตัวเองแล้วเนี่ยเพื่อนบ้านยังมากินดินแดนเราอีกนะจะไม่เหลืออะไรเลยดังนั้นเนี่ยต้องฝากไว้เลยนะครับประชาชนพี่น้องคนไทยเนี่ยเลือกนักการเมืองขอเลือกที่ดียุคหน้าเนี่ยเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงเราจะเลือกนักการเมืองแบบเดิมๆไม่ได้อีกแล้วคือทุกรัฐบาลมันจะมีข่าวเรื่องคอร์รัปชันอยู่เสมอผมไม่อยากได้ยินนะครับไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินเพราะมันเป็นเวลาที่เราต้องรวมใจนะครับเงินของประเทศมีจำกัดเงินภาษีมีจำกัดต้องมาใช้ให้มันคุ้มค่าเพื่อป้องกันประเทศครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม <chuckles> ครับ ครับสรุปสุดท้ายครับหม่อมกรครับหม่อมกรเดาเลยฮะใครชนะใครไม่ชนะครับงานนี้
ผมว่ามันน่าเป็นห่วงอิหร่านสักหน่อยเพราะว่า
เอาอิหร่านสักหน่อย
จริงๆเนี่ยอิหร่านเนี่ยก็ถือว่าแสนยานุภาพเนี่ยสู้อเมริกาไม่ได้อย่างนี้ดีกว่าเทียบกับอิสราเอลก็ยังตามอยู่นะเพราะอิสราเอลเขามีนิวเคลียร์แล้ว
ครับ ครับ ครับ
100 ลูกเห็นจะได้ถ้าอิหร่านทำได้เนี่ยด้วยศักยภาพปัจจุบันเนี่ยไม่น่าเกิน8ลูก
ครับ
ยูเรเนียมที่มีอะไรที่มีเนี่ยไม่น่าเกิน8ลูกดังนั้นเนี่ยอิสราเอลยังเป็นต่ออยู่เยอะพอสมควรแต่ผมก็ไม่อยากเห็นน่ะการเข้าไปยึด
ครับ ครับ ฮะ
ประเทศอิหร่านเหมือนกับที่ทำกับอิรักคือมันแย่ลงครับมันแย่ลงนะหลังสงครามที่อเมริกันเข้าไปยึดแล้วแล้วก็แย่ลงแล้วประเทศเขาก็คือทุกอย่างแย่หมดครับหลังจากการที่อเมริกันเข้าไปยึดแล้วเนี่ยแต่อเมริกันเข้าไป
อืม อืม
reform เรียกว่า reform ประเทศไม่ได้เลย
อืม
นะครับ reform ประเทศไม่ได้เลยเสียหายอย่างมากคือชนะแต่ชนะบนความล้มเหลว
อืม
นะฮะผมก็ไม่อยากเห็นอิรัก2เกิดขึ้นที่อิหร่านคือ
อืม
เข้าไปยึดแล้วแล้วก็ reform ประเทศไม่ได้ประเทศก็แย่อยู่ดีนะครับก็เป็นบทเรียนมาแล้วรอบนึงนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
รอบนี้ผมก็ไม่อยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็ยังมีอีกตัวอย่างนึงครับอัฟกานิสถานเห็นไหมครับ
อืม
เข้าไปยึดแล้วเป็นไงครับก็ยึดไม่ได้สุดท้ายก็กลับไปเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมอยากให้อเมริกันเนี่ยช่วยอยู่ในระดับจำกัด
อืม อืม อืม
นะครับในระดับจำกัดแต่ถ้าเขาไปช่วยเต็มตัวเนี่ยผมคิดว่าประเทศอเมริกาแล้วก็งบประมาณของประเทศเนี่ยผมว่าเสียหายแน่นอนนะครับ
ครับ
อเมริกาจะลำบากมากครับ
หม่อมกรวิเคราะห์แล้วผมได้ความรู้เป็นอย่างยิ่งประชาชนทั่วไปก็อยากให้หม่อมกรมาวิเคราะห์บ่อยๆนะครับอย่างนั้นเรียนเชิญล่วงหน้าเลยครับเพราะว่าสงครามยังอีกหลายวันอาจจะมีความคืบหน้าอะไรที่จะให้หม่อมกรเข้ามาวิเคราะห์สงครามอิหร่านอิสราเอลนะครับ
ได้ครับ ขอบพระคุณมาก ได้ครับอยากให้ยุติโดยเร็วนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากประชาชนอีกนิดหนึ่งอาจารย์ก็คือว่าผมห่วงราคาน้ำมันจังเลยอะ
อ๋อใช่
ราคาน้ำมันเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ต่ำกว่า60เหรียญจำได้ไหมครับแล้วราคาน้ำมันเนี้ยเรากลั่นแล้วไปขายเวียดนามที่21บาทถึง24บาทเบนซิน24บาทดีเซล21บาทเราก็30กว่าบาทวันนี้มันขึ้นมา70กว่าแล้วนะจาก60มา70กว่าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยท่าทางมันจะต้องขึ้นแน่นอนเพราะเราเนี่ยบริหารจัดการน้ำมันไม่ดีเลยนะครับน้ำมันถูกก็ทำให้แพงได้น้ำมันดิบถูกก็แพงนะตอนนี้ราคาน้ำมันดิบมันขึ้นมาโอ้โหเยอะมากนะครับหลายสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเกรงว่าพี่น้องคนไทยต้องเตรียมตัวนะครับเรื่องน้ำมันแพงเพราะว่ารัฐบาลก็ยังจัดการเรื่องราคาน้ำมันไม่ได้ผมใช้คำว่าไม่ได้เลยตั้งแต่สัญญากันมาว่าราคาน้ำมันจะถูกลงดังนั้นพี่น้องประชาชนก็คงต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีเพราะว่าราคาน้ำมันก็คงหยุดยั้งไม่ได้ครับ
ก็ต้องเตรียมตัวครับน้ำมันแพงแน่ครับทุกท่านก็
ครับ
พยายามจะประหยัดมัธยัสถ์หน่อยนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณหม่อมกรครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร